ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผม วันนี้จะพาตรวจเช็คตู้เย็น2ประตูครับมีถามมาหลายคนครับว่าตู้เย็นไฟเข้า และไม่เย็นคอมไม่ทำงาน2ประตูตรวจเช็คยังไงว่าเป็นตามขั้นตอนจะรู้ยังไงว่าอะไรเสียกันแน่เดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ โอเคครับทีนี้ก็มาเปิดประตูดูก่อนว่าไฟเข้าหรือเปล่าไฟติดนะครับหลายคลิปแล้วที่หนูบอกว่าไฟหลอดไฟนี่มันขาดได้ครับผมเรากดดูนี่มันกระดับครับผมมันเป็นสวิตช์ประตูนะครับผม เราดูถ้าเปิดมันไม่ติดมาเราดูหลอดไฟก่อนว่าฟิวขาดหรือเปล่าถ้ามันขาดก็หามาใส่ก่อนใส่ให้มันติดก่อนครับให้เรารู้ว่า สมบูรณ์แบบแค่นั้นเองแหละครับผมกดนี่มันก็ดับนะครับผม นี่ครับตอนนี้เรามาดูข้างบนครับด้านบนของตู้เย็น2ประตูตรวจเช็คง่ายๆครับผม นี่ครับ กดนี่ครับ ตรงนี้มันจะเป็นกลุ่มพัดลมนะครับผม นี่ครับพัดลมไม่หมุน ครับผมแล้วตอนนี้เราแบ่งเป็นสัดส่วนครับพัดลมไม่หมุนคือเราตรวจเช็คดูไงว่าคอมเดินหรือเปล่าครับเดี๋ยวเข้ามาดูเรื่องพัดลมครับผมเพราะพัดลมนั้นมันจะทำงานควบคู่กับคอมนะครับผมถ้าเกิดคอมหยุดพัดลมก็หยุดนะครับผมเดี๋ยวเกมมิเตอร์พร้อมเลยนะครับผมเราดูแล้ว ถ้าแตะหลังมือแตะดูครับคอมไม่เดินนะครับผม อันนี้คอมไม่เดินครับผมตอนนี้เราชักปลั๊กก่อนนะครับถอดปลั๊กก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ถอดไอ้รีเลย์ออกมานะครับ เอารีเลย์ออกมาก่อนรีเลย์ก็ overload ถอดมาเลยนะครับผมแล้วก็ถอด แจ็คออกมาเลยนะครับผมทั้งคู่นี่ครับจำไว้ครับถ้าไม่เคยน่าเป็นช่างหรือกลัวจำไม่ได้ ถ่ายรูปไว้ทางหนูบอกหลายครั้งหลายเที่ยวครับผมเนี่ยสีแดงนี่เป็น C ต้องเสียบทางที่ของ overload นะครับผม อันนี้มันมี overload ขาเดียวง่ายครับไม่ยาก เขย่าดูครับ อันนี้ยังไม่ต้องเช็คปกติเราเช็คไฟ ด้านนี้ก่อนครับว่ามันลงมานี่หรือเปล่าเช็คยังไงครับอันนี้เป็นหน้าที่ของช่างนะครับผมถ้าช่างก็ตรวจเช็คมิเตอร์นะครับผมตั้งสเกล200 250 220โวลต์นะครับผมสเกลขึ้นไหมไฟมานะครับ220โวลต์มานะครับผมเสร็จแล้วเราก็แหย่ไปนี้ครับผมมิเตอร์เข็มมิเตอร์ครับแหย่ไป ในรูนี่แหละครับให้มันเข้าในนี้จิ้มให้กงนะครับไม่ใช่ว่าเสียบในนอกนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเสียบไปเข้าด้านในนี้ยังไงก็ต้องให้เข้านะครับผมแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊กดูแล้ว ไม่มีไฟมานะครับเห็นไหมครับแสดงว่าไฟไม่ลงมานี่ครับผมถอดปลั๊กก่อนนะครับผมเมื่อถอดปลั๊กแล้วตอนนี้เราอันนี้คือเป็นหน้าที่ของ timer นะครับผม timer ของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อบางอย่างใช้แทนกันได้บางอย่างใช้แทนไม่ได้แล้วครับผมเราถอดนี้มาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างรุ่นจะเก่าเต็มทีนะครับผมเดี๋ยวเราถอดออกมาเลยดีกว่าครับจะได้ตรวจเช็คได้สนัดนะครับผมเอาออกมาเลยนะครับนี่ครับมันจะเขียนว่า2 1 4 3นะครับผมจำไว้ครับ1กับ3นี่เป็นไฟครับผม1กับ3นี่เป็นไฟนะครับทีนี้เรามา ดูด้านนี้หน่อยนึงครับถอดออกมานี่ครับถอด1กับ3ดูก่อนครับจำมาไว้ครับงั้นก็ถ่ายรูปไว้แต่รุ่นนี้เขาจะมีรุ่นเก่าเต็มทีแล้วนี่ครับเขายังดีครับเขายังเขียนเบอร์ไว้ให้ครับผมตามสีนะครับผมนี่2ครับ นี่4ครับ ก็ยังพอเห็นอยู่ครับอันนี้1ครับ เราจำได้นะครับผมถอดออกมาก่อนอันนี้มันเหมือนเขาเสียบไม่ผิดหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวดูครับเขาจะเสียบไม่ผิดหรือเปล่าครับผมว่า1กับ3มันก็เป็นไฟนะครับเดี๋ยวนะครับ เขาว่า ไปซ่อมมาแล้ว โอ้ผิดแล้วครับนี่ครับ1 1ก็มาเสียบไป2ได้ไงครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราทำให้ถูกทางนะครับผม สับสนได้นะครับผมเจอปัญหานี้เข้าไปนะครับมันเป็นไรครับเสียบ1ก่อนนะครับผมถือว่าผมลืมดูหมายเลขผมว่าไฟมันก็มา1กับ3อยู่แล้วนะครับผม มันเป็นการผิดสายนะครับผมสลับขั้วมาแล้วครับผมภาษาช่างผู้อย่างก็เหมือนก็โดนวางยาแล้วบอกครับผมโอเคนะครับ2ก็เสียบ2นะครับโอเคนะครับนี่3ครับ3สีเหลืองครับผม ครับผมก็ต้องดูสินี่ครับ4เห็นไหมครับ เขาไม่ตรงนะครับผม ทีนี้มา ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ อันนี้เห็นไหมครับเสียงนาฬิกาเดินไหมครับได้ยินไหมครับ ใกล้ๆแค่นี้ครับ ครับอย่างนี้เดินครับสั่นมือครับโอเคครับนี่เขาเรียกว่าถ้าเป็นการย้ายช่างออกมาผมก็ไม่เข้าใจได้เพราะว่าเขาอาจจะเสียบแล้วก็คืนของมาหรือไงก็ไม่ทราบครับผม เดี๋ยวก็นี่ครับต้องสังเกตดูด้วยนะครับผมว่ามันตรงกันหรือเปล่าครับผมเมื่อกี้ไม่ตรงนะครับเลยเสียบปลั๊กนะครับผม นั่นครับ ผมถึงบอกว่า1กับ3ต้องเป็นไฟอย่างนี้ถูกต้องแน่นอนครับผมเห็นไหมครับไฟมาครับไฟ220มานะครับผมทีนี้ถอดปลั๊กนะครับผม โอ้ต้องสังเกตนะครับโอเคนะครับเขาเสียบตำแหน่งนี้ผิด นะครับผมนี้ไฟมาครับตอนนี้เรามาลองเสียบรีเลย์ overload เข้าไปนะครับผมบางครั้งเจออย่างนี้ช่างก็มึนเลยเหมือนกันครับผมนี่ครับสีแดงนี้ overload นะครับผม เสียบเข้าไปนะครับ ก็มีเส้นเดียวก็จะไปไหนครับเสียบไหนเป็นไปไม่ได้ครับผม ตำแหน่งไฟถ้ามี2ขา รีเลย์ถ้ามี2ขาก็ตำแหน่ง R คือไฟนี่ต้องเสียบด้านไหนดีก่อนครับ แต่แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผมเสียงนาฬิกาเดินนาฬิกาเดินแล้วคอมไม่ทำงานนะครับทีนี้ถ้าคอมไม่ทำงานไฟมาแล้ว เราไม่ต้องตรวจเช็คด้านบนนะครับผม เราก็ใช้นิ้วเนี่ยครับหมุนลงล่างหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นเขี้ยวอยู่ครับเห็นไหมครับเขี้ยวให้มือเราแหย่ได้ เห็นไหมครับหมุนเข้าไปนะครับหมุนลงล่าง นี่คอมก็ไม่เดินนะครับผม ตกลงคอมไม่เดินนะครับเมื่อกี้เราวัดไฟมันก็มาอยู่นะครับไฟ200มา คอมต้องเดินนะครับถ้าไม่เดินแสดงว่าคอมเสียนะครับผม เดี๋ยวไปครับตรวจเช็คต้องใจเย็นนะครับผม ดูนี่ใหม่นะครับผม เป็นอย่างไรครับขันไปรอบเลยครับผม ขันจนไฟ200มาแล้วครับผมลองดูครับ เพราะว่าไฟมันลงมานี่แล้วก็น่าจะเป็นปัญหาเรื่อง timer นี่ครับ เอาละครับผม ถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าเราใส่ไปนี่ชุบ ครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ ที่คอมให้ดูนะครับใส่รีเลย์ overload เข้าไปนะครับผม นะครับเสียบไปนะครับแต่นี้ถ้าเสียบ ไฟมันเข้านู้นแล้วเราเสียบชุบต่อคอมเดินแสดงว่า timer เสียนะครับผม ไม่เดิน โอเคนะครับคอมไม่เดินนะครับผม จะเปลี่ยนรีเลย์แป๊บครับผมครับผมลองเปลี่ยนรีเลย์ดูนะครับถ้าเปลี่ยนแล้ว ถ้ามันไม่เดินแสดงว่าคอมเสียนะครับผมนี่ครับมี2ขางี้เสียบขาที่5นะครับผม นั่นครับ เสียบไฟนะครับ นั่นครับคอมตืดมืออยู่แต่ไม่เดิน นะครับผมคือสรุปง่ายๆว่าตัวนี้ คอมเสียนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยน รีเลย์ดูแล้วไฟมา220มาตรวจเช็คง่ายๆครับผมสรุปแล้วคอมเสียครับผม ก็มีเท่านี้ครับผมวิธีตรวจเช็คไฟไม่ลงคอมตรวจเช็คยังไงที่ต้องหนูทำให้ดูนะครับผมดู timer ก่อนบิด timer แล้วไฟ220มาแล้วใส่รีเลย์ overload ไปแล้วถ้าคอมไม่เดินแสดงว่าคอมเสียนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูใน YouTube ด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับครับผม ตอนนี้คอมเสียแน่นอน ตืดอยู่โอเค ถอดครับ